ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Krumoddaeng Channel ครูมดแดงสอนออนไลน์เข้าใจง่ายจริงๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง มาเป็นกำลังใจให้ครูมดแดง ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ Moddaeng Channel สอนโดยครูมดแดงนำเสนอหัวข้อการเปลี่ยนปกคลิปค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ เข้ามาเลยค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ค่ะให้มองหา เมนูฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เมนูที่สองค่ะ เมนูที่ชื่อว่าเนื้อหาค่ะ ให้เอานิ้วเรากดเข้าไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการ เปลี่ยนขนาดปก ก็มากดที่อัปโหลดภาพขนาดย่อค่ะ ค่ะ พอเรากดไปที่อัปโหลดภาพขนาดย่อ อันนี้ภาพปกเราจะต้องให้สอดคล้องกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ ไม่นั้นจะผิดหลักเกณฑ์ชุมชนระวังตรงนี้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเลือกภาพของเรา ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันว่า เราก็จะได้ภาพขนาดย่อ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เป็นอันว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วก็กดปุ่มบันทึก เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำง่ายๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng ผู้สอนออนไลน์พาทำพาเที่ยวพากิน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็ไม่มีพลาดทุกการแจ้งเตือนจาก Kru moddaeng Channel